เข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยสอสมหมายครับพบกับความมันความสนุกสนาน ความเร้าใจและข้อสำคัญก็คือร่วมกันสืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปกับศึกจ้าวมวยไทยสอสมหมายครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยบริษัท Boss Boxing World จำกัดเป็นผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดครับส่วนทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับรับหน้าที่ ประกบคู่มวยนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตาเป็นประธานกลุ่มนะครับวันนี้ทีมงานจัดให้คู่เอกนั้นพลอยอภิชาติพบกับอภิชาติพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมกับเพชรลือชาชห้าพยัคฆ์หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ครับหนึ่งสี่หนึ่งปอนด์ก็ถือว่ามวยใหญ่นะครับค้ำเอาไว้ด้วยเกล็ดเพชรศักดิ์อินเตอร์กับดาวเหนือสอสันเพชรหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สี่เพชรนคร อี เอ็น มวยไทยกับอุทัยไรซิ่งมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเปิดหัวด้วยเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมกับเดชอัศวินวอเวียงสะหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ไหว้ครูกันแล้วก็อ่ะชกกันเลยครับ
สวัสดีครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่เจ็ดนะ กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้คู่มวยเหมือนเดิมนะครับอ้าวคุณเป๊กกี้
ขอบคุณครับบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้ผลิตสินค้าตาซีเล็กและผู้นำอุตสาหกรรมอาหารของเลของโลกนะครับราคาจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มเต็มผลิตตรงตามสเปคเอารับประกันสูงสุดสามปีครับ
ตอนเราเข้าสู่เมนูมื้อเที่ยงครับเจ็ดกุมภาพันธ์ครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ เพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมครับ ณัฐวัฒน์บัวเรืองครับจากนาทวีสงขลาครับ ชั้นม สาม ครับโรงเรียนนาทวีวิทยายี่สิบครั้งชนะสิบสี่ สิบห้าปีหนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ ในทีมงานของคุณเอกพจน์สุวรรณรัตน์นะครับผู้ฝึกสอนก็คือมากัสเบนบางรัก ส่วนน้ำเงินครับเดชอัศวินวอเวียงสะครับอัศวินด่านตะครูนครับ จากเวียงสะสุราษฎร์ธานีครับม สาม เช่นเดียวกันครับบ้านนา โรงเรียนบ้านหนองโสนครับสี่สิบเอ็ดชนะยี่สิบหกแพ้สิบห้าครับสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ลูกศิษย์ของคุณเฉลิมเมืองน้อยครับมีภูสิทธิ์เมืองน้อยครับเป็นเทรนเนอร์ เดี๋ยวติดตามครับบนเวทีเป็นหน้าที่ของอาจารย์สมานเทียมดีครับด้านล่างมีธนาชัยจำนงวิวัฒน์บุญยังแล้วก็พัชระเนียมพาให้คะแนนครับ
อ่ะมาเริ่มยกหนึ่งนะครับชกกันในพิกัดร้อยหนึ่งนะฝ่ายแดงก็คือนี่เพชรเอกน้อยนะครับ น้ำเงินเดชอัศวินนะครับส่วนในพิกัดน้ำหนักร้อยหนึ่งปอนด์นะครับของศึกจ้าวมวยไทยนะครับกรรมการผู้การก็คุณเถลิงอยู่บำรุงประธานบอสบ็อกซิ่งคุณพจนอุลปาทรนะครับในสนามก็คือคุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจเอามาลุ้นคู่แรกเลยนะครับสู้กันในพิกัดน้ำหนักร้อยหนึ่งปอนด์นะครับอ้าวเล็กๆเลยทีเดียวในรุ่นนี้ร้อยหนึ่งปอนด์โอ้ไม่ต้องห่วงเลยในอดีตนะครับที่ผ่านๆมาก็มีรักน้อยเจริญเมืองโคจสารน้อยผลเจริญผลหลวงลูกเสด็จแม่พงทองฟ้ามรามพระบาทแล้วก็ลั่นฟ้าลูกปูนขาวครับ
ติดตามครับแฟนๆครับ รุ่นใหม่ๆเจนใหม่ๆครับ ร้อยเอ็ดปอนด์มากระแทกเข่ากันครับ ขวาคอตีเข่าเลยครับ สุราษฎร์กับสงขลาครับอาครับมีอาวุธแล้วนะครับยกแรก สมานเทียมดีก็ใช้กรรมการตัวเล็กๆครับจะได้ balance กับนักมวยนะครับ
อ่ะลุ้นเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชอัศวิน ร้อยหนึ่งปอนด์นะครับในรุ่นเล็กๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่ เหนื่อยง่ายหายเร็ว มามาเลยทีเดียวนะครับในล้วนๆในอดีตนี่แม่ผู้เฒ่าอยู่นาซับแก้วนะครับในรุ่นเล็กๆนี่ไลฟ์ไฟเวทคินเวทนี่ จากเดิมนี่ร้อยสิบสองนะครับก็มาต่อยร้อยห้าร้อยหนึ่งร้อยแปดนะครับ
วางขวาไปครับทางด้านเดชอัศวิน วอเวียงสะนี่กินข้าวก้นบาทอยู่แล้วครับเอาครับสนุกครับสงขลาสุราษฎร์ สำเนียงไม่ต่างกันครับซ้ายหน้าอีกทีหนึ่งหมดยกที่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้พกพายาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อ
ยาหม่องขาวตราลิงถือลูกท้อ
จำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
เอ็มร้อยห้าสิบ
สวัสดีครับผู้ชมค่ะก่อนจะชมมวยกันต่อนะคะในช่วงนี้จะขอแนะนำผู้สนับสนุนมวยคู่ที่สองในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะคะซึ่งคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเกรดเพชรศักดิ์อินเตอร์ฝ่ายแดงและดาวเหนือสอสันเพชรฝ่ายน้ำเงินนะคะสำหรับผู้สนับสนุนในคู่นี้ค่ะปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่ บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้ผลิตสินค้าตราซีเล็กและผู้นำอุตสาหกรรมอาหารทะเลของโลก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เครื่องดื่มในใจคนไทยที่สนับสนุนให้คนไทยออกไปใช้ชีวิตเกินร้อยเพราะชีวิตไม่ได้มีแค่งาน ปุ๋ยตราท็อปวันปุ๋ยคุณภาพใช้น้อยผลผลิตเยอะขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนนะคะตอนนี้ไปชมมวยกันต่อบนเวทีได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับผู้ร่วมให้การสนับสนุนนะครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ ร่วมพิธีงาน สวดอภิธรรมนะครับคุณ คุณวิชิตไพนันท์นะครับอดีตนายกเทศบาลเมืองชลบุรีครับหัวหน้าคณะค่ายไพอนันต์นะครับสร้างมวยดังมากมายนะครับวันนี้นะครับท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงเป็นเจ้าภาพสวด พระอภิธรรมนะครับที่วัดน้อยติดประตูฝั่งบางทรายอำเภอ บ้านโขด อำเภอเมืองนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้นะครับที่วัดน้อยนะครับงานพิธีเขาเรียกว่าสวดพระอภิธรรมคุณวิชิตไพนันท์นะครับแล้วก็คืนนี้เช่นกันนะครับก็งานพิธีสวดพระอภิธรรมคุณณรงค์มนต์สายชนหรือสิงห์น้อยศิลาชัยนะครับอดีตโปรโมเตอร์ศึกเกียรติสิงห์น้อยที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับก็คืนนี้นะครับที่วัดเจ้าอามบางขุนนท์กรุงเทพ
อ่ะขอแสดงความเสียใจทั้งสองครอบครัวด้วยนะครับ ทั้งโปรโมเตอร์และทั้งอดีตนักมวยดังครับเป็นคนดีของวงการมวยทั้งคู่ครับเกิดมาตั้งอยู่ดับไปครับสู้กันต่อไปครับชีวิตครับหาครับไปบนเวทีครับยกที่สอง แม่เล็กๆแต่ว่าอาวุธไม่เล็กแล้วนะครับตั้งใจมาเตะมาต่อยครับ ได้ออกตู้ช่องสามดังไปทั่วโลกลูดมา แม่ตีช้าไปนิดนึงครับกรรมการแยกก่อนครับอาจารย์สมานเทียมดี
อ่ะลุ้นเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับอ้าวเพชรเอกน้อยน้ำเงินนะครับเดชอัศวิน ลุ้นกันเลยทีเดียวเล็กๆเอาฟันไปไม่ถึงนะครับเพชรเอาขวาไปเพชรอัศวินมาเดชอัศวินนี่นาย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 มาเพชรเอกเพชรเอกเอาล็อกเสียบไปซ้ายสวยตีมาอัดเสียบโอ้ยย่อแล้วตีนะครับเพชรเพชรเอกน้อยเอาโอ้โดนเหวี่ยงล้มไป
อ่ะลุกขึ้นมาใหม่ครับ ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อครับนี่คือศาสตร์จากศิลปะครับ เล็กๆแต่ว่าอาวุธไม่เล็กอย่างที่เรียนไว้ครับนี่ครับมาแล้ว ในล้วนๆจับคอตีเข่าครับ อืมกองเชียร์ครับนู่นครับพี่กรุงเทคโนครับ ลูกพี่ของมุมน้ำเงิน สั่งชนแล้วอ่า หายใจกันนิดนึงครับจังหวะถีบยาวๆตั้งรับอยู่นะครับทางด้านของเพชรเอกน้อย สะพานเคียงยิมโดนซ้ายแลกกันคนละแข้งครับคุณจะมีการ
เอาลุ้นเลยนะครับมาเพชรเอกน้อยเอา เสียบไปโอ้โหโกงโกงเอาตีไปนะครับเดชอัศวินมาเสียบไปเพชรเอกน้อยเอาตีไปจะได้กี่ใบนะครับ ถ้าอืมกรรมการแก่แยก
อ่ะมีลูกกระชากมีลูกกระตกนะครับเพชรเอกน้อย กำลังแขนหัวไหล่ต้องเรียกว่าโดนขวาอีกดอกนึงครับ แม่ตาปลือปลืออาวุธไม่ปลือเลยครับเดชอัศวินอ่าครับมาสู้ครับ อืมดูครับตีอ่ะตีหน้าขาตีลำตัว ปลายหน้าดันเอาไว้อ่ะตีไม่ชัดกรรมการแยกออกมาครับสมานเทียมดี
อืมรู้เลยนะครับมาอารมณ์นี้ไม่ดีรักน้องเจริญเมืองนี่จ่าฝูงเลยนะครับเอาฝนหลวงอีกคนนึง เอาขวาไปนี่นะครับเพชรเอกน้อยน้ำเงินเนี่ยเดชอัศวินลุยเลยอย่างเดียวดับเครื่องชนเลยนะครับน้ำเงินเอาเดชอัศวินเอาล็อกตีได้ไม่ได้นี่เลยครับเล็กๆเหนื่อยง่ายหายเร็วแวบเดียวแวบเดียวเอาเอากรรมการแก่แยกคุณนก
สนุกแล้วนะครับนี่แค่ยกสองครับ ไม่ต้องเตือนไม่ต้องบ่นพึมพำพึมพำครับ ตั้งใจมาเตะเออคุณบนผมล่างผมล่างคุณบนผ่านสองยกเดี๋ยวกลับมา
เพราะการรักษาสัญญามีคุณค่ากับทุกชีวิตที่ได้รับ หากโลกร้อนขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า องศา ทุกสัญญาจะเป็นไปไม่ได้ พร้อมหรือยังที่จะเร่งเพื่อรอด และนี่คือสิ่งที่ผมจะร่วมกับโตโยต้าเพื่อทำให้ทุกคำสัญญาเป็นจริง
รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache.
เอ็มร้อยห้าสิบ
นี่เลยครับดูภาพช้าก่อนนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชอัศวินนะครับเล็กๆโอ้โหเล็กๆนี่โอ้กระชากกระชากไอ้โอ้โหตรงนี้สวยเลยนะครับอ้าวคุณกี้
เอ็มร้อยสิบนะครับเครื่องดื่มในใจคนไทยเพื่อสนับสนุนนักกีฬาไทยหัวใจเกินร้อยมอบรางวัลหมัดคนเกินร้อยให้นักมวยที่ชกได้ดูเดือดชนะใจเกินชนะใจแฟนมวยทั่วประเทศทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมด้วยเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก เคี้ยวเพลินอร่อยมันทุกเม็ดหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านคุณเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก โดยคุณผจญอุลบทรประธานกรรมการผู้บริหารเป็นผู้สนับสนุนเสื้อพี่เลี้ยงนักมวยในรายการศึกจ้าวมวยไทยสอสมหมายที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยขอบคุณครับ
เอฟ ซี ของมาริโอน่าครับแคมป์ไฟมาริโอน่าภาคพิเศษครั้งที่สามครับชมการแสดงของมาริโอน่าแล้วก็ชนชาติพันธุ์มีทั้งพี่มาโนชพุทธานพจนาถพจนาพิทักษ์นะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ เรนไซรีสอร์ทสังขะกาญจนบุรีครับพี่บัญชาอ่อนดีครับ เอฟ ซี ของผู้บรรยายครับ อดีตผู้สื่อข่าวชื่อดังนักเขียนซีไรครับฝากประชาสัมพันธ์มาไปเจอกันนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่สังขะกาญจนบุรีครับ
นี่แหละครับมา ผ่านมาแล้วนะครับมาลุ้นกันต่อบนเวทีเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยน้ำเงินนะครับเดชอัศวินเล็กๆร้อยหนึ่งปอนด์นะครับในอดีตโอ้โหรักน้อยจ่าฝูงเลยอ่ะนะฝนหลวงอย่างนี้ฟ้ากำรามลั่นฟ้าอย่างนี้เอาลุ้นเลยคุณนกเอา
อ่ะไปกันต่อครับแฟนๆครับเล็กๆแต่ว่าอาวุธไม่เล็กนะครับนี่ครับตั้งใจมาเตะมาต่อยครับ ประเภทแขวนนางกวักครับแฟนๆเรียกเข้าสนามเอามาตีกันต่อตีกันต่อครับไม่มีใครยอมใครครับต่างคนต่างเสียบ ปลายหน้าดันหน้าวางขวาหูเตะทั้งตัวเคลียร์ให้ลงไปคุณสมิงขาว
เอาลุ้นเลยนี่แหละคู่แรกวันนี้ครับเพชรเอกน้อยแดงน้ำเงินเดชอัศวิน ร้อยหนึ่งเอาขวาไปอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะเออนี่แหละครับศึกจ้าวมวยไทยนี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับกรรมการผู้จัดการคุณเถลิงอยู่บำรุงบอกว่าไม่ต้องห่วงโปรโมเตอร์สมหมายเมตตาจัดเลยจัดให้ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่เอาเสียบไปเสียบไปเสียบไปเอาเนี่ยตีได้ไหมตีได้ไหมเอาเสียบไปน้ำเงินนะครับเดชอัศวินล็อกไว้ล็อกไว้มาเพชรเอกเอาล็อกเอาตีไม่ได้กรรมการต้องแยกนะครับเอาสูงสูงตีไปนะครับเดชอัศวิน
สนุกนะครับ ถือว่าเป็นมวยน้ำหนักน้อยๆแต่ว่าอาวุธไม่น้อยครับ นี่ครับเกณฑ์ใหม่ๆครับตั้งใจมาเตะมาต่อยครับ ใส่ไอพีพีรู้จักครับเออผมก็เป็นซุปตาได้ในอนาคตครับ จำชื่อไว้ดีครับอีกสักสองสามปีข้างหน้า น่าจะพังงาดเป็นจ่าฝูงอุ้ยตั้งศอกเข้าไปครับ นายล้วนๆเคาะมาตีแม่แต่งตัวช้าไปนิดนึงครับแยกก่อนครับ
เอา ขวาสวยนะครับมาน้ำเงินใส่ไปก่อนเลยทีเดียวนะครับเดชอัศวินเอาไหนเสียบไปเพชรเอกน้อยเสียบไปอีกนะครับมายังคีบไหนเอาน้ำเงินเอาหูยหลังพิงกำแพงเอาแม่หลังพิงได้เปรียบนะครับเพราะว่า มียืดหยุ่นตีอีกแล้วนะครับเพชรเอกโอ้โห เดชอัศวินก็สู้นะครับตี
มันระเบิดนะครับเพลงเข่าล้วนๆครับทั้งคู่ นักเลงเพลงเข่าครับ เอาครับเดินควบแล้วนะครับทางด้านของเดชอัศวินซ้ายนำไปดึงแม่ถ้าเต็มหน้าอกและลูกนี้สวยงามพระรามสามแน่นะครับคุณสมิงขาวแต่ว่าดึงไม่ผ่านครับ
เอา เอานี่แหละครับเพชรเอกน้อยเอาน้ำเงินเดชอัศวินโอ้โหคู่แรกนะครับของศึกเจ้ามวยไทยนี่แหละครับสมัยที่คุณเมตตานี่เอาทำหน้าที่ในเรื่องจัดนะครับเอา ซ้ายไปสวยเดชอัศวินซ้ายไปสองดอกเอาเพชรเอกน้อยตีมาเพชรเอกน้อยมาแดงเสียบเข่าขวามามาเดชอัศวินพยายามพลังโอ้โหโดนเข่าขวาดอกหนึ่งเดชอัศวินเอาติดไว้เอากรรมการแก่แยกนก
โอ้สนุกครับ สมราคาครับเปิดหัวเอาครับ ชื่ออาจจะไม่ยิ่งใหญ่แต่อาวุธนี่เกินตัวไปแล้วครับตอนนี้ วัดกันที่หัวใจมาคุณทีผมทีเออคนละเสียบมาดิ มาดิกลัวที่ไหนโอ้โดดเจอลูกป้ายเจอลูกป้ายครับแม่ หน้าบิดหน้าเบี้ยวเลยครับ นี่ครับหัวไหล่กำลังต้นแขนต้องแข็งแรงครับ
อ้าวลูกตะตก
วางขวาอีกทีนึง
ซ้ายไปสุกเลยนะครับเดี๋ยวสวินมาตะวันในนะครับเพชรเอกโอ้เสียบไปเอาเสียบดอกโอ้โหตีดอกนี้สวยเอาหมดยกก่อนนะครับโอ้โหหมดยกพักพัก
เกษตรกรสายซิ่ง เตรียมรับผลผลิตแบบข้าวซิ่ง อ้อยซิ่งข้าวโพดซิ่งให้ผลผลิตซิ่งโตไวใครก็ตามไม่ทัน ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังมา ปุ๋ยม้าพลังล้าน
นี่นะครับดูภาพช้าครับฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชอัศวินนะครับคู่แรกวันนี้ของศึกเจ้ามวยไทยนะครับมาร้อยหนึ่งปอนด์นะครับแต่ว่าแกร่งทั่วแผ่นเอามานี่ตีไปโอ้โหแต่ว่าเพชรเอกน้อยก็ยาวนะครับยาวแล้วก็เสียบนี่นี่เสียบอีกแล้วแดงนะอ้าว
เมื่อมีการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับบรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บหรือยาน้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาแก้ไอตาอาปาเช่และยาแก้ไอตาอาปาเช่ศูนย์ผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่ขอบคุณครับ
อ่ะนพทยี่สิบแปดของร้อยที่หนึ่งยะลาครับพบปะสังสรรค์วันแห่งความรักพอดีครับสิบสี่กุมภาพันธ์ ที่บ้านชายคลองอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับดาบตำรวจสนิททองส่งโสครับเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับผ่านพี่ฮิปปี้ พี่คมพยัคฆ์สิงห์มานีมาแล้วก็วันที่ยี่สิบห้านี้ครับที่ทุ่งสงครับเป็นครั้งแรกของลูกชายจานไข่ครับจะขึ้นประลองฝีมือนะครับอ่ะงานเชิดชูพ่อเชิดครับยี่สิบห้ามีนาคมที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช โกเดะนายหัวสนับสนุนเต็มที่ครับงานนี้ยี่สิบห้ามีนาคมครับ
นี่แหละ นี่เลยครับนี่เลยครับมาใส่กันเต็มเหยียดเลยนะครับคู่แรกนะครับฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชอัศวินนะครับแล้วก็วันจันทร์นะครับก็ชกมวยที่ ที่ปทุมธานีนะครับเริ่มทุ่มกว่าๆนะครับเอาเริ่มทุ่มกว่าๆสิบเก้านาฬิกาเสร็จว่างั้นเนี่ยมาดูกันต่อยกสี่นะครับมาเลขาชูชีพขวาออดบ้านสวนนะครับปราพลทัพภาษาสายชนลุ้นอยู่ออสเตรเลียด้วยนะบางมินเอ้าลุ้นเลยทีเดียวเอาตีได้ทีไปเอ้ามาโอ้โหสูงแล้วแกขยันดีด้วยนะครับคุณนก
อ่ะ ยังไม่สิ้นเสียงระฆังอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับขอให้ตั้งใจมาสู้ครับ สู้ให้สมศักดิ์ศรีครับอ่ะ สู้ให้สนุกครับเป็นเกมกีฬา หัวไหล่กำลังแขนจะดีเหลือเกินครับทางด้านของเพชรเอกน้อย คล้องและมีลูกบิดครับวงนอกวางขวายังมีความหวังอยู่เปิดซ้ายไป เอาละครับ พี่กลุ่มเทคโนสั่งลุยแล้วซ้ายเข้าลูกนี้
อืม
เอาครับมีอะไรเติมไหมมีอะไรเติมไหมอย่าทีเดียวครับมวยไทยอย่าทีเดียวเพราะว่าร่างกายนี่แข็งแกร่งทั้งคู่ครับซ้ายสวยครับเอาครับวงใน พยายามจะวางทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
เอาซ้ายไปนี่ครับเดชสวินนะครับเริ่มซ้ายมาได้แล้วเอาล็อกไว้ดันดันมาเพชรเอกน้อยเอาตีไป ตีอีกทีหนึ่งเพชรเดชสวินนะครับเดชสวินน้ำเงินสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าอึดอึดสู้เอามาการแกะแยกก่อน
งัดออกมาครับอาจารย์สมาน กลางเวทียังเป็นฝ่ายเปิดเกมครับ พยายามจะวางซ้ายหน้าครับ เป็นการสกัดของทางด้านของเพชรเอกน้อยนะครับ ซ้ายหน้ามันจะยาวกว่าขวาหลังโอ้แล้วก้าวแทงซ้ายครับแม่หลอกครับลูกนี้ หลอกไปกระทั่งผู้บรรยายครับโอ้ยยัดเข้าไปคุณสมิงขาว
โอ้โห
แม่แทงซ้ายแทงขวาตีเจ็บดีเหลือเกินครับเพชรเอกน้อย
แม่ปุ๊บ
แล้วดูจะกะสักผู้ถอยหลังครับโอ้โห มีหลายแบบหลายอย่างเหลือเกินครับ
แม่ต่อยแล้วดูใช้ได้เลยนะครับแดงเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชสวินสั้นกว่าด้วยนะครับต้องลงทุนเอาซ้ายหลุดอีกแล้ว เพชรเอกเอา ขยับขยับ แม่ ซ้ายก็ติดนายโอ้โหโดนเสียบดอกหนึ่งโอ้โห
โอ้เป็นมวยที่ตั้งเข่ายัดไส้นี่ได้สวยงามตัวแข็งแล้วนะครับเริ่มจะตัวแข็งแล้วครับทางด้านของมุมน้ำเงิน
มาโดน โอ้ โอ้ อืม
โอ้โดนไปหลายชุดครับเดชอัศวิน
มา เอา ขยับอีก
โอ้แตะนวมเลยครับยื่นมือแตะนวมเลยครับ
อืม
ถ้าเป็นภาษาทางการเขาเรียกว่า เอ็ม โอ ยู แล้วแบบนี้
อ่า สันติ
แม่ลงลงนาม เอ็ม โอ ยู ครับรู้กันครับในภาษามวยวงการมวย
รู้กัน
ก็เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับนักมวยนี่พอเสียดสีไป
อืม
ก็ไม่มีใครตำหนินะครับใส่เต็มที่ครับ เอาครับผ่านยกนี้ไปก่อนครับ
นี่นะครับมวยไทยนะครับ น้ำหนักเท่าๆกันนะครับมาต่างชาติโอ้มาลุ้นกับนักมวยไทยนี่ยากมากเลยว่างั้นเถอะทำไมแบกน้ำหนักเยอะไม่แบกตัวด้วยนะครับถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันแล้วน้ำหนักไม่หนีใครนี่โอ้ทั่วโลกท้าเลยนะครับท้าทั่วโลกเลยนะครับนักมวยไทยไม่ต้องห่วงไปชกต่างชงต่างชาติต่างประเทศนี่สบายว่างั้นเถอะ
ศึกเจ้ามวยไทยฉลองครบรอบ สามสิบ ปีผนึกกำลัง เจ็ด โปรโมเตอร์ดังทั่วฟ้าเมืองไทย เปิดหลากศึกมวยรอบสร้างมาตรฐานยอดมวย ระเบิดศึกความมัน ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus เอ็ม ร้อยห้าสิบ
นี่ครับดูภาพช้าก่อนครับฝ่ายแดงเพชรเอกน้อยน้ำเงินเดชอัศวินนะครับสู้กันในพิกัดร้อยหนึ่งปอนด์นะครับแม่ โอ้โหเด็กๆสมัยนี้โอ้โหน่ารักเก่งมากๆเลยนี่ครับทุกคนนะครับในน้ำหนักนี้เนี่ยนักมวยต่างชาติจะบอกเกิดว่าเราไม่แบกเยอะโอ้สู้ได้สบายมากครับ
ขอบคุณครับ ปุ๋ยตามาบินกลับมาพบกันอีกครั้งกับกิจกรรมสุดพิเศษมอบโชคกับแคมเปญปุ๊บปั๊บรับทองกับปุ๋ยตามาบินปีสิบเอ็ดนะครับปุ๋ยตามาบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงแจกสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบห้าสตางค์นะครับจำนวนสองรางวัลพิเศษสำหรับร้านค้าตัวแทนจำหน่าย จำหน่ายปุ๋ยตาม้าบินนะครับมาร่วมลุ้นรางวัลกันสัปดาห์เว้นสัปดาห์ครั้งละสองรางวัลตั้งแต่วันนี้ถึงสองมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนี้ขอบคุณครับ
อ่ะยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองแฟนมวยที่จังหวัดน่านนะครับมีทั้งกิจกรรมเซปักตะกร้อชิงแชมป์ระดับสโมสรดังๆครับ ชิงเงินแสนแล้วก็มวยไทยวันที่ยี่สิบสองครับจัดโดยคุณธีรพล ปะโปตินังนะครับหรือว่าน้องเต้ยทียี่สิบนะครับเป็นผู้บริหารไปดูทั้งตะกร้อทั้งมวยครับแฟนพี่น้องชาวน่านไปพบกันที่นั่นครับยี่สิบเอ็ดและก็ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ครับศึกทียี่สิบซุปเปอร์ไฟครับ
นี่แหละครับใกล้ที่ไหนนะครับแม่ต่างจังหวัดนี่โอ้โหแฟนเยอะตลอดนะครับอย่างที่คุณนกเรียนนะครับอ้าวมาลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้าย วันนี้ต้องขอบคุณหลายๆฝ่ายนะครับสีโชติบางแสนด้วยรองสุวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงด้วยนะครับป่าเปียกคุณปัญญาทองไทยแล้วก็เลขาชูชีพป่าออนบ้านสวนด้วยป่าพลด้วยนะนี่แหละครับอเสนีบางมีนด้วยเอ้ารุนแรงเอาขวาไป ฝ่ายแดงเพชรเอกน้อย สูงกว่านี่เอ็มยูแล้วนะสันติแล้วนะครับเพราะว่าไม่เดินแล้วนะครับเดชอัศวิน เพราะว่า
โดนเยอะคุณสมิงขาว
อืม
โดยเฉพาะวงในนะครับก็พยายามจะเบียดเข้าไปนะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งของเพชรเอกน้อยแหม
อืม
มีลูกกระชากมีลูกป้ายหน้าอายุอานามยังน้อยนะครับ สิบห้าหยกหยกสิบหกย่อนย่อนครับเส้นทางอีกยาวไกลครับ ไอ้ไหนขาดก็ไปเติมคนไหนชนะก็อย่าเย่อหยิ่งนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวดูภาพสุดท้ายครับ ใครจะก้มกราบ กรรมการยุติเลยครับก็ถูกต้องนะครับสมานเทียมดีเห็นอาการของเดชอัศวินแล้ว ยืดเยื้อก็เจ็บตัวเปล่าๆนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ยกห้านะครับเพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมครับแข็งแกร่งมากครับ เดินเสียบเดินแทงอ่ะกรรมการชูมือก่อนครับชูมือให้เพชรเอกน้อยสะพานเคียนยิมครับชนะ ที เค โอ ยกห้านะครับในการชกกับเดชอัศวินวอเวียงสะ อ่ะเราพักสักครู่ครับเดี๋ยวคู่หน้าเกตเพชรกับดาวเหนือรออยู่ครับร้อยสองครับเดี๋ยวกลับมา